ล่า อันนั้นก็น่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันคำย่อยๆที่อยู่ในหน้าปกของ The Economist มีหลายเรื่องน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคำที่พูดถึงเรื่องของรัสเซียใช่ไหมคะว่าตกลงรัสเซียเนี่ยกำลังจะคิดถึงผู้อพยพหรือเปล่าพอหลังจากหน้าปกนี้ออกมาไม่กี่วันเราก็เจอกรณีระเบิดที่แหลมไครเมียครั้งที่สองเราก็มีการเคลื่อนย้ายผู้อพยพนะคะในขณะที่หน้าปกก็ยังจะมีเขียนคำว่า อะไรนะเรื่องของ กลุ่มของประเทศน้ำมันนะกราฟก็คือที่มหาสมุทรที่เป็นตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่มีแต่ความมั่งคั่งดูเหมือนจะสอดคล้องคำว่าเวลหรือความมั่งคั่งที่ดอกเตอร์ณรงค์ท่านบอกพวกเราสอนให้รู้ให้เห็นชัดว่าถ้าประเทศไหนหรือคนไหนก็ตามมีมีมูลค่าของแรงงาน ในการที่จะใช้เป็นแลกเปลี่ยนเป็นเงินแลกเปลี่ยนก็ได้เป็นการแลกเปลี่ยนในการใช้สอยก็ได้อันนั้นแน่นอนเลยชัดเจนตอนนี้ราคาพลังงานยูเครนรัสเซียสะท้อนให้เห็นชัดเจนมากว่าเออรุนแรงเหลือเกินราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นแล้วก็ส่งผลไปในเรื่องอื่นๆ ส่วนเยอรมนีค่ะกำลังอยู่ในช่วงที่ reinvent itself นั่นก็คือประเทศยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมอย่างเยอรมนีกำลังต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างแรงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้แต่อาจารย์ทวีสุขจะบอกพวกเราเสมอว่า ต้องได้เปรียบการได้เปรียบที่ดีที่สุดคือการมองไปข้างหน้าและรู้จักว่าข้างหน้ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไปฟังคลิปกันคลิปการลงทุนใน New World Order เพราะเป็นหัวข้อที่เป็นเทรนด์ใหญ่ของโรงพยาบาลศิริราชที่เราไปสัมมนากัน อาจารย์ส่งความรู้ผ่านทางซูมนะคะ ที่วันนี้ตัดมาเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าในในรอบนี้เนี่ยอาจารย์มีภาพบรรยาย มีเรียกว่าสไลด์เยอะมากอยากให้ผู้ชมผู้ฟังชาวฟ้าใสบายสิริวัล ได้มีโอกาสเก็บความรู้อย่างละเอียดเนาะเพราะอาจารย์ทวีสุขไม่ได้ออกสื่อใดๆทั้งสิ้นอันนี้เป็นกรณีพิเศษอาจารย์รับปากจะไปที่โรงพยาบาลศิริราชมาห้าเดือนแล้วถึงได้ไปนะคะเพราะฉะนั้นดูให้เต็มที่จดรายละเอียดทุกอย่างจากสไลด์ที่อาจารย์โชว์ให้ดูเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้รับสิ่งที่รอสิ่งที่อยากได้ไปชมพร้อมๆกันไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถือเป็นมินิมิตใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติแล้วงานประจำปีวิชาการของศิริราชเนี่ยจะคุยกันแต่เรื่องสาธารณสุข แต่วันนี้คุยเรื่องเวลความมั่งคั่งทางการเงิน ในยุคที่เกิดการเปลี่ยนผ่านสูงมาก ตอนนี้ถ้าใครอยู่ในระบบออนไลน์ก็จะเห็นชัดว่าอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์เข้ามาในระบบ ของ การ meeting ของศิริราชเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หัวข้อที่อาจารย์ทำสไลด์เตรียมให้พวกเราคือ Investment in New World Order ใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์ทวีสุขต้องยอมรับว่าตัวปุ้มสิริวัลพรัตน์วันนี้ที่มาเนี่ยคุณหมอหลายๆท่านเจ้าหน้าที่น้องๆที่นี่บอกบอกว่าติดตามและเป็น เอฟ ซี อาจารย์ทวีสุข ก็ต้องบอกตรงๆว่าอาจารย์ไม่ออกสื่อมานานแล้วนะคะระยะหนึ่งและอาจารย์ก็ประกาศตลอดว่าอาจารย์จะออกสื่ออีกครั้งคือปีหน้า ถือว่าอาจารย์ให้อะไรนะให้การแบ่งปันกับบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทยคือที่ศิริราชเพราะในโอกาสนี้ขออนุญาตอาจารย์ขาอาจารย์พร้อมแล้วเนาะเพราะนั้น ปุ้มขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ทวีสุขเล่าสู่กันฟังแบ่งความรู้กันค่ะว่า Investment in New World Order ที่อาจารย์เตรียมมาบอกพวกเรา นักลงทุนที่จะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาล หรือรู้การเปลี่ยนแปลงที่จะมาปะทะมีอะไรบ้างเชิญค่ะอาจารย์คะ
ครับก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันผมก็ต้องขออภัยในสองเรื่องไว้ล่วงหน้านะครับคือตอนแรกรับปากว่าจะไปที่หอประชุมแต่ว่าคงไม่ไม่สามารถจะไปได้นะครับในช่วงเวลานี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในระหว่างที่พูดเนี่ยบางทีช่วงนี้ผมอาจจะติดในลักษณะที่ว่า เวลาคิดกับพูดไม่ตรงกันนะครับถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นมันคงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะเนื่องจากสภาพหลายๆอย่างกับตัวเองณขณะนี้นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราเข้าไปดูว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ ที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับซึ่งเมื่อวานถ้าใครติดตาม Global Politics เราก็คงว่าเราลอดจุดเปราะบางที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการที่จะเกิดสภาวะสงครามขึ้นในเอเชียแปซิฟิกนะครับ เราก็ก็คงหลายๆท่านที่เป็นคอการเมืองก็คงจะได้แบบลุ้นกันในช่วงเวลาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เองเนี่ยโลกโลกอยู่บนความเปราะบางในในทุกๆมิติเลยนะครับในขบวนการเปราะบางตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกๆร้อยปีนะครับหมายว่าเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยมันก็เคยเกิดขบวนการนี้เกิดขึ้นนะครับ ในสาม สามเหตุการณ์นะครับที่พวกเราจะต้องเผชิญกันณขณะนี้เลยเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องของ global economic แล้วก็ politics crisis นะครับเราจะเห็นได้เร็วว่ามันจะมีนะครับทุก generation ในโลกใบนี้เนี่ยกำลังเถียงกันเรื่องของ global politics นะครับแล้วเรื่องของ economic เนี่ยก็คือมาลงมาถึงจุดที่น่าจะเกิดเป็นวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจที่ครั้งใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเวลาการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาแล้วในช่วงช่วงขณะนี้นะครับงั้นถ้าเกิดย้อนไปสองปีหลายท่านเนี่ยบอกว่าเราเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นคือมันเป็นความทุกข์ยากทางเศรษฐกิจแต่ยังไม่ใช่ตัววิกฤตที่แท้จริงอันนั้นมันเกิดจากผลจากกรณีการเกิด pandemic นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็ได้เห็นแล้วว่าถ้าหากเรามองในทุกๆเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยล้วนล้วนแต่มีบริบทที่เป็นเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันในในทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ตัวที่เป็นตัวขับดันที่สำคัญที่เกิดขึ้นในรอบสิบปีก่อนหน้านี้แล้วก็จะกิน process ไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยอีกหนึ่ง generation นั่นก็คือขบวนการ disruption นะครับเพราะว่าขบวนการ disruption เนี่ยจะทำให้โลกหลังจากนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดังนั้นขบวนการ on process ตรงนี้เนี่ยระบบธุรกิจระบบการลงทุนระบบ โครงสร้างชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยนะครับมันมันถูกออกแบบมาบนโครงสร้างของ โลกยุคที่สามแต่วันนี้มันจะกำลังจะ on process เพื่อที่จะไปสู่โครงสร้างยุคที่สี่ ดังนั้นมันก็จะมีผลไปในเหมือนหัวข้อแรกก็คือว่า global economic เนี่ย มันก็กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่อีกอีกโครงสร้างหนึ่งนะครับแล้วก็ global politics เนี่ยมันก็กำลังจะเปลี่ยนไปสู่โครงสร้างหนึ่งดังนั้นเราจะเห็นได้นะครับว่าการต่อสู้ของกลุ่มมหาอำนาจฝั่งหนึ่งกับกับกลุ่มมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังปะทุความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างหนักหน่วงในปลายปีนี้นะครับแล้วก็คงเราคงหลีกเลี่ยงสภาวะ The Great War ไม่ได้ในที่สุดนะครับดังนั้นขบวนการ disruption เนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งขบวนการที่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดการเร่งแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เกิดครั้งแรกซึ่งเมื่อสองร้อยปีที่แล้วและเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วเนี่ยเราก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้นะครับถ้าย้อนไปหนึ่งร้อยปีที่แล้วเราคงคงจะจำได้ว่าโทมัสเอดิสันค้นพบไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟฟ้าเองนะครับเครื่องจักรกลเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่เปลี่ยนโครงสร้างของโลกเนี่ยมาตลอดหนึ่งร้อยปีนะครับแล้วก็เกิดอะไรต่างๆมากมายที่อยู่ในรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตทั้งหมดนะครับรวมถึงการแพทย์ของเราด้วยนะครับทีนี้ถัดมาก็คือว่า เมื่อเมื่อมันอยู่บน on process ทั้ง global economic crisis politics crisis แล้วเนี่ย innovation disruption เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงมีคำถามในข้อที่สามว่าเราจะ transformation เนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ยังไงคำว่า transformation ที่เกี่ยวข้องนะครับมันก็คือทั้งระบบ thinking ทั้งหมดเลยอย่างอย่างอย่างทุกหลักสูตรโครงสร้างในการเรียนเนี่ยมันเกิดจากโครงสร้างของอุตสาหกรรมยุคที่สามก็คืออุตสาหกรรมที่เหมือนกับเป็นอ่าเป็นสายพานนะฮะแล้วก็เป็นแนวความคิดแบบลึกแต่ไม่กว้างนะครับแต่ในขณะที่โลกใน ระบบองค์ความรู้หลังจากนี้เนี่ยมันเป็นการต้องการความรู้ทั้งมุมลึกและมุมกว้าง เท่านั้นยังไม่พอมันจะยังอยู่ที่ว่าเราจะสามารถ synergy สิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมารวมกันเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น อย่างอย่างในอุตสาหกรรมการแพทย์อย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าระบบ telemedicine เนี่ยเข้ามาบนโครงสร้างอินเทอร์เน็ตบนโครงสร้างของ High Speed Internet แล้วก็บนโครงสร้างของระบบเว็บยุคที่สามนะครับก็คือตัว Mesh หรือ HoloLens ที่เขากำลังทำกันอยู่หรือระบบ device ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบพวกอย่างนาฬิกาที่เราใช้กันนะฮะซึ่งปัจจุบันมันก็ไปถึงระดับเสื้อผ้านะฮะที่เป็น biometric ที่สามารถจะเก็บข้อมูลของพวกเราได้ซึ่งตรงนั้นก็มีผลต่อการเก็บข้อมูลสุขภาพแบบเรียลไทม์แล้วข้อมูลที่ได้มาหรือ Data ที่ได้มาเนี่ยก็จะไปประมวลผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาหารนะครับระบบการ บริโภคในอนาคตนะฮะระบบการออกกำลังกายและนั้นรวมไปถึงทางด้านระบบการเงินและ insurance เนี่ยซึ่งก็เกี่ยวข้องกันหมดนี่คือการยกตัวอย่างเรื่องของการ synergy นะครับซึ่งกันและกันซึ่งในแนวความคิดตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าพวกเราทั้งหมดในที่นี้เนี่ยเราก็รวมถึงรุ่นหลังจากนี้ไปอีกอย่างน้อยห้าปีรุ่นหลังจากนี้ก็คือนับตั้งแต่ป หนึ่ง ลงไปเลยนะครับก็คืออยู่บนโครงสร้างของระบบการศึกษาที่เป็นระบบสายพานก็คือคิดเชิงเดี่ยวแล้วก็ลึกนะครับแต่ไม่กว้างแต่ขณะนี้มันต้องการทั้งกว้างทั้งลึกและที่สำคัญคือจะเอาทั้งหมดเนี่ยมา synergy กันได้ยังไงอันนี้นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญจากนี้นะครับดังนั้นโลกเนี่ยมันเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งที่สี่ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าโลกทุกๆหนึ่งร้อยปีเนี่ยมันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเข้ามานะครับในครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่นะครับโลกก็ทางด้าน politics ก็คือมีการปฏิวัติฝรั่งเศสปฏิวัติอเมริกานะครับไปจบที่สงครามวอเตอร์ลูหลังจากนั้นระเบียบโลกก็ดันกันขึ้นมานะครับจนกระทั่งช่วงกลางนะครับที่เกิดสงครามในอเมริกานะครับสงครามกลางเมืองนะครับแล้วก็เกิดเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่จนถึงมาเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้านะครับนั้นพวกเราจะเห็นได้นะครับว่าในช่วงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วเพราะว่ามันเขาเรียกว่าเป็นยุคแห่งการรู้แจ้งนะครับเอ่อเหมือนเหมือนชื่อหนังเลยเนาะในในดาวินชีโค้ดนะฮะเป็นยุคแห่งการรู้แจ้งหรือองค์กรอิลูมินาติที่ปลดแอกนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแนวความคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ของนิวตันของอ่า หลายๆคนเนี่ยก็พัฒนามาจนกระทั่งมาตัวที่ทำให้เปลี่ยนโครงสร้างที่แท้จริงแล้วใช้มาอีกร้อยปีเนี่ยก็คือก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งที่สามซึ่งครั้งนั้นเนี่ยโทมัสเอดิสันนะครับ เจ พี มอร์แกนเนี่ยก็คือตัวสำคัญนะครับเครื่องจักรสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้นนะฮะซึ่งซึ่งขบวนการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดเรื่องของการเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองการปกครองของโลกนะครับจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชทั่วโลกเนี่ยไป สู่ระบบของ อ่าอ่าทั้ง ประชาธิปไตยทั้งระบบมาร์กซิสต์ฟาสซิสต์คอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็แล้วก็โลกของความขัดแย้งเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็โครงการทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็ก็เติบโตขึ้นมามากแล้วก็ใช้ process นะครับของการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้นเนี่ยกินเวลามากถึง สี่สิบห้า ปีก็คือตั้งแต่ early ของศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงในขณะนั้นเลยคือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแล้วก็ณวันนี้เองเนี่ยได้มีการประกาศแล้วว่าเรากำลังอยู่ใน early stage ของยุค ยุคการปฏิรูปอุตสาหกรรมในครั้งที่สี่นะครับแล้วก็น่าจะกินเวลาจากนี้ไปอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นมาหลังจากนี้เนี่ยก็จะจะจะไม่ได้สิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับถ้าในแง่ของระบบการเงินเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยจะชินกับโครงสร้างของดอลลาร์นะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงร้อยปีของดอลลาร์ ถ้าเป็นรุ่นคุณย่าผมเนี่ยท่านก็จะชินเรื่องเงินปอนด์นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในโครงสร้างของของเงินปอนด์มาตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่เขาเขาทำธุรกิจมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างของเงินฝรั่งเศสของเงินเนเธอร์แลนด์ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะทุกๆหนึ่งร้อยปี อันนี้ก็รวมถึงเรื่องของการปฏิรูปอุตสาหกรรมในแต่ละช่วงด้วยนะครับวันนี้สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาอำนาจแล้วเราคุ้นเคยเราอยู่กับดอลลาร์มาเนี่ยตลอดสิบตลอดร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้กำลังถึงคำถามแล้วว่ามันมาถึงจุดสุดท้ายของของระบบหรือยังนะครับแต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดอลลาร์ก็จะไม่ต่างจากเงินปอนด์นะครับจะไม่ต่างจากการที่เงินทั้งหมดหลายสกุลเนี่ยมารวมกันเป็นเงินยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเราเรากำลังจะเข้าสู่มิติใหม่ในตรงนี้ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปดังนั้นคือมันมันจึงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นในช่วงเวลานี้และหนึ่งในเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเราไม่มีใครพูดถึงเลยก็คือเกิดเงินเฟ้อที่เกิดจากการเสื่อมค่าของเงินนะครับเพราะว่าเงินที่อยู่ในระบบเนี่ยมากเกินไปก็ก็ก็จะมีผลในตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหญ่ของโลกนะฮะคุณเรดาริโอเนี่ยได้ทำภาพให้เห็นว่าในในช่วงในช่วง ผ่านมาเนี่ยตลอดห้าร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแต่ละประเทศที่เป็น boom bust cycle ที่เกิดขึ้นนะฮะเราเราจะเห็นได้เลยว่าอันนี้คือการเติบโตของอเมริกานะครับใช้เวลามาเนี่ย ต้น early ของเขาเนี่ยเขาก็วางรากฐานมาเกือบร้อยปีนะครับแล้วร้อยปีถัดมาและช่วงเวลาเนี้ยก็คือช่วงช่วง late stage ของเขาละแล้วก็มีจีนที่ที่เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วและร้อนแรงมากนะครับแล้วก็ขณะนี้เองก็จะมีมหาอำนาจเดิมอย่างอังกฤษนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยกำลังจะกลับมาด้วยเทคโนโลยีโครงสร้างของโลกใบใหม่นะครับเพราะงั้นพวกเราจะเห็นได้ว่าการการ การเกิดอ่าเกิดและดับไปมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงเวลาที่ที่ต้องใช้คำว่าเป็น critical point ที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างน้อยก็คือจากวันนี้ก็คือย้อนหลังไปก่อนหน้านี้สามปีแล้วก็จากนี้ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับเราถึงจะรู้ว่าโลกกำลังจะเดินทางไปทางไหนต่อนะครับ ทีนี้ในใน line timeline ของโลกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกันหลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เรา ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยในในเว็บยุคที่สองนะฮะหรืออย่างใน Facebook หรืออย่างการประมวลผลเนี่ยเราเราอยู่บนการประมวลผลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเรากำลังเริ่มแล้วครับซึ่งขณะนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ยก็คือเข้าสู่ยุคการประมวลผลแบบ quantum computing ซึ่งมันจะเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยหลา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 ยพันเท่ามากนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวการประมวลผลต่างๆเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เรียกว่าเป็นตัว run นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ financial technology นะครับที่เราใช้แอปธนาคารกันเนี่ยยังยังเป็นเว็บยุคที่สองอยู่ยังไม่เข้าสู่เว็บยุคที่สามเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างพวกแอปกระเป๋าตังค์นะฮะพวก digital wallet ทั้งหลายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือตัวเรื่องของ financial technology ซึ่งมันก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของ insurance เรื่องเรื่องของตัว asset management นะครับซึ่ง ซึ่งอยากจะบอกพวกเราว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็กลับมา synergy กันในใน area อื่นๆด้วยนะครับใน asset chain เนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องของ asset chain เรื่องของการวางวางโครงสร้างของของระบบสินทรัพย์ของโลกในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการวางที่เป็นเครือข่ายนะครับ เรื่องของ transportation logistics เนี่ยให้พวกเรานึกถึงภาพของ การสั่งแก๊สสั่งอะไรพวกนี้นะครับที่ที่เราสามารถทำบนระบบบนมือถือได้แล้วเราจะเห็นได้ว่าระบบทั้งหมดเนี่ยมันคือใช้เป็นระบบ streaming ก็คือ Data ทั้งหมดเนี่ยมัน connect กันแบบ real time ซึ่งทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกขยายนะครับมาสู่ระบบราชการในทุกส่วนนะครับเพราะฉะนั้นในระบบศุลกากรระบบการทำขนส่งในภาพใหญ่ที่ของโลกเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาสู่ตัวระบบแพลตฟอร์มที่หมุนแบบเรียลไทม์นะครับระบบ Smart City นะครับเราสามารถที่จะ Connect ทุกอย่างเนี่ยใน Smart City ได้แล้วก็จะมีความปลอดภัยนะฮะระบบ Smart Home ซึ่งตอนนี้ไอ้พวก gadget ทั้งหลายใน Smart Home เนี่ยก็ก็เริ่มขึ้นนะครับเราเห็น อี วี Car นะครับแต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือจะไม่ใช่ อี วี Car นะครับในปี สองพันห้าสิบ ถ้าเป็นของ Toyota เนี่ยจะเป็น Autonomous Car นะครับก็คือรถยนต์ไร้คนขับเลยแต่ถ้าไปที่ฝั่งของประเทศจีนขณะนี้เองเนี่ยนะครับตัวไปตู้กับหัวเว่ยเนี่ยกำลังจะเป็นรถยนต์ที่ไม่ต้องมีพวงมาลัยแล้วนะครับแล้วก็ระบบ Infrastructure ของ Smart City เนี่ยสามารถบริหาร Autonomous Car ได้แล้วนะครับแล้วก็ระบบ e-commerce ซึ่งกำลังจะ transform รูปนะครับไปสู่บน Metaverse ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย กระบวนการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะถูกเร่งแล้วก็ถูกเร้าด้วยการสร้างนะครับตัว Central Bank Digital Currency หรือ ซี บี ดี ซี วันนี้มันมีการประกาศใช้เป็นที่เรียบร้อย และที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าขณะนี้เองระบบการเงินโลกที่เคยต้องมีดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง แล้วก็โอนเงินผ่านระบบ SWIFT นะครับ ซึ่งเป็นระบบ การโอนเงินที่ระบบชำระเงินทั้งโลกเนี่ยจะไปคอขวดกันที่ระบบของ SWIFT เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาจะรู้ทุก transaction ในโลกใบนี้เนี่ย มันมันกำลังมาสู่ตัว wallet to wallet นะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็นำโดย การ ถูก sanction ของรัสเซียและตัดออกจากระบบ ซึ่งรัสเซียเองเนี่ยก็มาใช้ตัวโครงสร้างของระบบ ซี บี ดี ซี ของจีน ซึ่งมันเป็นที่น่าประหลาดใจมากว่า เอ๊ะทำไม พี บี โอ ซี ของจีนเนี่ยมาประกาศใช้ตัว Digital Bank อ่า Central Bank Digital Currency เนี่ยซึ่งตรงเนี้ย ทุกท่านต้องแยกก่อนมันไม่ใช่พวกคริปโตไม่ใช่อะไรนะครับ ตรงนี้มันคือระบบ transaction ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ก็คือเหมือนกับเอาเงินของเราเนี่ยแทนที่จะโอนระหว่างธนาคารผ่านแบงก์ชาตินะครับ ไปสู่แบงก์ชาติอีกประเทศหนึ่งแล้วก็แบงก์ชาติไปสู่แบงก์แล้วค่อยมาสู่ระบบกระเป๋าของเราเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ มันจะคือการที่โอนจากเราไปสู่อีกคนหนึ่งในอีกประเทศ หรืออีกบริษัทหนึ่งในแต่ละประเทศ แล้วก็ wallet to wallet แล้วข้อมูลเนี่ยก็ค่อยวิ่งไปที่ธนาคารกลางนะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันมันเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของการผูกขาดมหาอำนาจนะครับของระบบการเงินโลก ซึ่ง ในโครงสร้างของ financial technology เนี่ยมันก็จะมีตัวทางนี้นะครับที่เป็นรากฐานเนี่ยที่สำคัญก็คือหนึ่ง Digital ไอ ดี ซึ่งในอนาคตอันใกล้นะครับซึ่งซึ่งถ้าวันนี้ใครไปสิงคโปร์เนี่ยทุกคนพอผ่านตมสิงคโปร์หลังจากนี้ไปคุณไม่ต้องมีวีซ่าไม่ต้องขอพาสไม่ต้องใช้พาสปอร์ตละสามารถใช้ face recognition ในการผ่านสนามบินที่ชางฮีได้เลย แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับตัว biometric ไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างการเดินเสียงของเราเนี่ยนะครับจะเป็นจะเป็นเหมือน Digital ไอ ดี ของเรานะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดในโลกเนี่ยก็จะ transfer ซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น การที่มีตัวตนปลอมในโลกอนาคตเนี่ยนั่นเป็นไปได้ยาก ซึ่งคำถามว่าโลกอนาคตคือเมื่อไหร่ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าใครไปขอวีซ่าไปขออะไรของเครือจักรภพของอังกฤษของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเก็บตัว Digital ไอ ดี ตรงนี้ไว้แล้วนะครับแล้วก็ไป connect กับการที่เราผ่านสนามบินในแต่ละประเทศ การเปิด Open Banking นะครับตัวเปิดบัญชีธนาคาร เพราะฉะนั้นพอ Open Banking เนี่ยบนระบบ Digital Currency เนี่ยมันคือระบบการล็อกการมีตัวตนของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราเราจะต้องถูก เขาเรียกอะไรนะทุกอย่างอยู่บน system อยู่บนข้อมูลทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมพูดในสองส่วนตรงนี้ซึ่งอันนี้มันเหมือนเป็นรากรากของโครงสร้างนะครับแล้วก็มีตัวลำต้นแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของพวก financial technology ในรูปแบบต่างๆที่ที่อยู่รอบๆตัวเราตรงนี้นะครับ
ต้องบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทวีสุขพูดไปยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังอีกทีตอนวันจันทร์แล้วกัน เพราะว่าที่ไม่อยากให้ฟังยาวทั้งหมดเลย เพราะมีน้องๆบางคนที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์ทวีสุขบอกว่าเวลาฟังอาจารย์ต้องฟังเยอะๆ แล้วพอดีรอบนี้ไม่ใช่แค่ออกเสียงทางวิทยุแต่อาจารย์มีภาพกราฟประกอบในทุกๆช่วง ลองไปไล่เรียงดูนะคะ อาจารย์ให้สิ่งที่น่าสนใจที่ถ้าใครตามอาจารย์มาตลอดก็จะรู้อาจารย์พูดว่าเราอยู่ยุค สี่จุดศูนย์ เรากำลังอยู่ในคำว่า automation เพราะฉะนั้นคำว่า automation เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ไปตู้หัวเว่ยกำลังจะมีรถไฟฟ้า automation แล้วใช่ไหม ในขณะนี้รถไฟฟ้าจีน อี วี จีนเข้ามาเยอะเหลือเกิน ในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ ซี ดี บี ซี เราได้ยินข่าวหลายๆประเทศ